ร่ำไห้ไม่ทันได้ลาสามี ร่ำไห้ครองรัก 48 ปีจากไปไม่ทันได้ลา คฤหาสน์ตองห้านกน้อยอุไรพร เปิดคำสั่งเสียสุดท้าย พ่อหลอด ผู้สร้างเสียงอีสาน หลังจากที่วงการหมอลำสูญเสียพ่อหลอด สามีของแม่นกน้อยอุไรพร ผู้ก่อตั้งวงดนตรีหมอลำชื่อดัง เสียงอีสาน ในวัย 71 ปีเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดแม่นกน้อยได้ออกมาเปิดใจในรายการกับพิธีกร หนูแหม่มสุริวิภาถึงการสูญเสียครั้งนี้ของคณะเสียงอีสาน และวงจะไปต่อยังไงเดินหน้าหรือต้องหยุดเอาไว้เพียงเท่านี้ในวันที่ไม่มีเสาหลักแล้ว ตอนนี้วงยังเดินอยู่ถ้าเรามีภารกิจพิเศษ รู้ว่าจะดูแลที่วง ซึ่งเราก็กลับมาเล่นคอนเสิร์ตเหมือนเดิม ในความรู้สึกของเราหลังจากที่ห่างหายไปแวะเวียนเยี่ยมคุณพ่อซึ่งบางคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ไป ยังไม่คุ้นชินกับเราแต่ของผู้ชมที่มองเราแต่เราก็รู้ว่าแววตาของเขา ด้วยพลังศรัทธาที่มองเราทุกคนก็เข้ามาให้กำลังใจ หลังจากที่ออกไปหน้าเวทีเราก็รู้สึกเว้งว่างมากในวันที่ไม่มีคุณพ่อ อยู่ด้วยกันมาตลอด 48 ปีที่อยู่ด้วยกันมาก็เท่าอายุวงเสียงอีสาน ช่วง 3 วันก่อน จากไปก็ยังคุยกันได้ก็ยังรู้เรื่องจะอ้อนเราตลอด ไม่อยากให้เราไปคอนเสิร์ต ถามว่าวันนี้ที่ไม่มีคุณพ่อแล้ว เรารู้สึกยังไงก็รู้สึกว่าเคว้งมาก และไม่อยากใช้คำว่าพลาดเลย เพราะคุณพ่อไม่อยากรักษาตัวเอง เพราะท่านกลัวเป็นภาระของแม่ ซึ่งเราก็ไปบนที่ไหนก็ได้ให้คุณพ่อกลับมาแข็งแรงได้ แต่การที่จะบนบานศาลกล่าวเขาต้องทำการรักษาเหมือนกันพอเข้าวันที่ 5 เมษายน เขาก็ขอเราว่า เสียงอีสาน ไม่มีนอหนูกอไก่นอหนูไม้โทอ่างยอยักษ์อุไรพรไม่ได้นะจะต้องมี ซึ่งเขาก็สั่งเสียให้เราไม่ให้ทิ้งวง เสียงอีสาน แล้วก็ต้องสานต่อให้ได้ด้วยหัวใจที่แข็งแรงมากขึ้นทุกวันวัน อยากบอกพ่อหลอดว่าที่ผ่านมาเหนื่อยไหมแม่เหนื่อยมากพลังที่สู้คือสู้เพื่อพ่อทำให้ดีที่สุดเพื่อรักษาพ่อ แม่จะได้ยกพ่อขึ้นหิ้งให้เป็นตำนาน เสียงอีสาน ให้ลูกหลานได้กล่าวขานเชิดชูบุญคุณของพ่อแม่สัญญาว่าจะพาลูกหลานดำเนินวงเสียงอีสานต่อตามเจตนารมณ์ของพ่อหลอดไม่ยุบวงแน่นอน สิ่งที่พ่อหลอดห่วงที่สุดคือวงเสียงอีสานเขาห่วงลูกหลานทุกคนในวงพ่อไม่อยากรักษา ไม่อยากไปโรงพยาบาล เพราะต้องเสียค่ารักษาเยอะมาก เป็นสาเหตุที่พ่อดื้อไม่ยอมไปแต่พ่อขอให้แม่อย่าทิ้งวง เสียงอีสาน สิ่งที่ประทับใจในตัวพ่อหลอดมากๆ ก็คือพ่อรักแม่นกน้อยมีปัญหากันหลายครั้ง แต่ด้วยความรักและอดทนทำให้ครองรักกันมานานถึง 48 ปีเท่ากับอายุวง เสียงอีสานพ่อหลอดรักองค์กรสู้แบบมีเป้าหมายถึงล้มลุกคลุกคลานหลายครั้ง 4. ก็สู้ตลอดไม่เคยทิ้งองค์กรต่อไปแม่นกน้อยจะเป็นเสาหลักให้ลูกหลาน พร้อมกับน้องแป้ง หมอลำ เสียงอีสาน ต้องเดินไปข้างหน้าให้ได้ รวมใจกันสร้างพลังบวกสร้างความสุขให้คนที่มาชม ให้รู้สึกถึงความตั้งใจที่ส่งไปถึงทุกคนถึงแม้ว่า เราจะสูญเสียเราก็ทำเต็มที่เพื่อให้พ่อใหญ่ที่มองดูอยู่มีความสุข